ข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ครับเดี๋ยวไปดูข่าวแรกที่จังหวัดชลบุรีครับเมื่อมีคุณตาวัย เจ็ดสิบสาม ปีได้พาผู้เสียหายซึ่งเป็นหลานสาววัย สิบเจ็ด ปีมาร้องทุกข์กับทางสายไหมต้องรอดเนื่องจากถูกสายตรวจตำรวจนั้นตีสนิทจนนับถือเป็นลุงแล้วไปขืนใจที่ป้อมตำรวจเนี่ยแหละฮะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากที่หลานสาววัย สิบเจ็ด ปีผู้นี้อยู่บ้านเพียงลำพังเนื่องจากญาติได้พาพ่อของเธอที่ป่วยติดเตียงกลับไปรักษาที่ภาคใต้กระทั่งผิดสังเกตเพราะว่ามีคนขับรถมาวนเวียนอยู่แถวบ้านจึงได้โทรแจ้งให้ตำรวจสภ.บ้านบึงและก็มีการส่งสายตรวจเนี่ยเข้ามาสังเกตและก็ดูแลเป็นพิเศษนะครับจนทำให้สายตรวจคนหนึ่งครับถึงขั้นสนิทสนมและนับถือกันเป็นลุงวันหนึ่งครับหลานสาววัย สิบเจ็ด ปีถูกพาไปที่ป้อมตำรวจก่อนที่สายตรวจคนนี้จะพยายามลวนลามและขืนใจจนสำเร็จซ้ำยังข่มขู่ถึงขั้นขู่ฆ่าหากเอาเรื่องนี้แพร่งพรายไปบอกใครหลังจากนั้นครับก็พยายามที่จะส่งเสียเลี้ยงดูผูกปิ่นโตพาไปกินข้าวจ่ายค่าห้องให้เดือนละ สองสามพัน อีกทั้งยังรับรู้เรื่องของเธอเนี่ยมาตลอดจึงเชื่อว่าน่าจะส่งคนนั้นมาเฝ้าสังเกตการด้วยที่ผ่านมาญาติบอกว่าเวลาที่มีคนมาถามผู้เสียหายว่าสายตรวจคนนี้เป็นใครอีกฝ่ายก็จะบอกว่าเป็นหลานตอนนี้ทนพฤติกรรมไม่ไหวแล้วตัดสินใจมาร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือดีกว่าครับ ส่วนข่าวที่สองครับที่กรุงเทพมหานครมีอุบัติเหตุรถแท็กซี่เสียหลักพลิกคว่ำจนไฟลุกไหม้อยู่บริเวณถนนพระรามเก้าเขตสวนหลวงกรุงเทพนะครับมีคนเจ็บด้วยซึ่งพลเมืองดีได้นำถังดับเพลิงเข้ามาระงับเหตุแต่ไม่เป็นผลแจ้งรถดับเพลิงเข้ามาสมทบฉีดน้ำระงับเหตุจนสำเร็จครับส่วนคนขับรถและผู้โดยสารทราบว่าปลอดภัยดีครับสามารถที่จะหนีออกจากรถได้ทันจากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงเกิดเหตุรถแท็กซี่ได้เสียหลักชนขอบทางกลับรถจนพลิกตะแคงแล้วแก๊สก็เกิดการรั่วไหลทำให้เกิดลุกไหม้ขึ้นมาแต่ภายหลังนั้นมีการตรวจสอบพบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ได้เกิดจากแก๊สรั่วไหล หลังจากนี้ครับจะมีการสอบปากคำคนขับและตรวจสภาพรถอย่างแท้จริงกันอีกครั้งหนึ่งครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวใหม่ต้นชั่วโมงในช่วงนี้ข่าว Workpoint ช่วยคนไทยและไขความจริง